อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้หิมะตกนิดหน่อยนะคะ ถนนไอซี่ โรงเรียนคุณพ่อแล้วก็โรงเรียนคุณลูกก็เลยหยุดค่ะ ตอนนี้เราก็มานอนกองกันที่เตียงของลูกนะคะ นั่นมานั่งนับเกล็ดหิมะกัน ซึ่ง <laughs> เป็นปล่อยๆลงมาเฟอรี่อะเนาะนิดหน่อยมากเลยธิดาชอบไหมคะ ไม่ได้ไปโรงเรียนไม่เอาเท้าขึ้นค่ะลูก ชอบไหม
ชอบค่ะ
โอ้ยโรงเรียนแล้วคุณพ่อล่ะคะ ชอบไหมโรงเรียนหยุด วันนี้ไม่ได้ไปสอนทหาร
หยุดโรงเรียนหยุดไอซีโรด
ชอบไอซีโร่นี่ถ้าคุณพ่อไม่ตะโกนบอกนะว่าโรงเรียนคุณพ่อหยุดแม่ก็จะปลุกลูกไปโรงเรียนต่อไป เพราะแม่ไม่ได้เช็คโทรศัพท์เลยว่าโรงเรียนส่งข้อความมาว่าโรงเรียนหยุด
โรงเรียนคุณพ่อก็หยุดโรงเรียนคุณลูกก็หยุด
Mommy.
เราก็แต่โรงเรียนเราบ้านเราไม่หยุดนะคะต้องเลี้ยงลูกกันต่อไป
Family time.
อากาศเย็นๆอย่างนี้เราจะทำอะไรกินกันดีจ้าทุกค
Get
น
away, booty.
แนะนำหน่อยสิอากาศเย็นๆอย่างนี้หิมะตกเมนูอะไรจะมาดี
Get away, booty.
ที่ใดกินอะไรลูก
ธิดากินอะไรดีคะวันนี้
To eat noodles.
Noodles noodle soup โอ้ธิดาฉลาดมากเลยแม่ธิดาคิดเหมือนแม่เลยทำก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่านะแม่ก็เหนียงขึ้นแล้วลูก
Hey,
<laughs> เลิกกินดีกว่าเหนียงขึ้น
that cool. Hey,
โอ้ happy เนาะ
โครงการอะไร
คือโหวตมาแล้วธิดาจะเอา noodle soup แต่ว่าคุณพ่อจะเอา Korean barbecue นะคะ สรุปกินอะไรกันดี
ที่ได้กินอะไรลูก
กินอะไรดีคะ
Eat noodles.
Noodles Daddy
มาม่า
Daddy จะเอามาม่า มาม่ากินกับกิมจิดีกว่าเนาะ เอาไหมกิมจิ
I will get a
วันหยุดก็เป็นเวลาแห่งความสุขของครอบครัว
Family time.
Family time ไปหาอะไรกินกันเถอะทุกคน
Family time.
<laughs> อากาศติดลบอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ละค่ะ เอากระเพราเอาใบมะกรูดแล้วก็ใบสาระแหน่นะคะ เอามาไว้ในบ้านนะ ในวันที่หิมะตกอากาศเย็นนะคะธิดาก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวพอดีแม่เนี่ยทำไอ้ซุปก๋วยเตี๋ยวไว้นะคะ แล้วก็ใส่ในถุงซิปล็อกที่แบบแช่แข็งนะ แล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็spinach นะคะ ใช้แทนผักบุ้งเนาะ แล้วก็ธิดาชอบกินเส้นนี้เหมือนคุณพ่อเลย ก็แช่น้ำ ถึงเวลาก็ละลายน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็ละลายไฟอ่อนไปนะคะ แล้วก็ลวกเส้นกับลวกผักนะคะธิดาก็จะได้กินแล้ว ลวกเส้นกับผักเสร็จแล้วนะคะ น้ำซุปก็ได้ที่แล้วนะคะ แม่ก็ใส่หมูหมักเข้าไปเลยนะคะ ซุปพร้อมแล้ว ก็ไม่มีสูตรจำกัดนะคะว่าไม่ให้กินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าเนาะ <laughs> อ้าวธิดาก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วค่ะลูก ไปล้างมือค่ะ หอมได้ดีหอม อาหารเช้าธิดาก๋วยเตี๋ยว <laughs> ธิดาไปเล่นให้เสร็จก่อน คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ทานนะคะ ทำ IF กันค่ะ ยังไม่ทาน ไปล้างมือละ ชีวิตมีทางเลือกร้อนนะคะ โลกจะใช้ตะเกียบหรือไอส้อม คนก่อนค่ะ Mix it together, yes, there you go. เก่งมากค่ะลูก โอ้โห โอ้โห มามี่ใส่ไอ้ ground peanut ให้ด้วยค่ะ ถั่วลิสงบด อือหือ อือหือ สดนมก่อนเลย เรื่องกินไว้ใจธิดา รีวิวก๋วยเตี๋ยวแม่หน่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โห กินผัก กินเส้น กินหมูด้วย โอ้โห อุ้ยร้อน <laughs> โอ้โห อยู่ต่างแดนออกไปหาซื้อก๋วยเตี๋ยวปากซอยไม่ได้ก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ เอาน้ำซุปผักทุกสิ่งทุกอย่างแช่แข็งไว้ถึงเวลาก็เอามาละลาย แล้วก็ทานได้ ก็ยังดูสดเหมือนเดิมนะคะ อร่อยเหมือนเดิม นี่ เอาไปใช้กันได้นะคะทุกคน คุณแม่ทั้งหลายที่อาจจะอยู่ทั้งไทยและต่างแดนนะคะ ดูลูกดิฉันชอบมาก อร่อยเนาะแม่จะปิดคลิปแล้วบ๊ายบายหน่อยค่ะลูก บาย ธิดาทานก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ นี่คุณแม่คุณพ่อจะไปออกกำลังกายกันนิดหน่อยก่อน เอ็กซ์ไซส์เล็กๆน้อยๆในบ้านนะคะ ในวันที่อากาศเย็นเนาะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ